นี่ก็เดินผ่านเนาะ คือจังเดินผ่านได้ยังไง อันนี้ค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ โอ้ยอันนี้แข็ง แข็งให้เขาโตก่อน นี่ค่ะ โอ้ยนี่ ดอกนี้ทุกคนเห็นไหม แม่ แอบยืนเด่นสง่าอยู่ อ๋อ เอาอันนี้ทำเขาหักเหรอ โอ้ไม่ใช่นี่กำลังออกเพียบอันนี้เก็บไว้ก่อน นี่ค่ะ นี่ นี่ก็อวบ อวบอันเต่งตึง หักยอดนี้แล้วก็มองตาก็มองสายไปนะคะ จะได้ไม่หลง นี่ก็อวบค่ะ อวบ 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 เนี่ย โอ้นี่อีก โอ้ย โอ้ยสวัสดีค่ะ ร้อนแล้ว นี่ พี่น้องเอ้ย สองอันนี้ สองอันนี้ ป้าโต คือจะงามขนาดนี้ นี่อีก นี่อีกอันหนึ่ง นี่ โอ้โห นี่ค่ะ ทุกคน หน่อแต่ละหน่อมีแต่เอือบอวบทางนั้น โอ้ได้ <laughs> ก็ได้อยู่เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่ พูดถึงก็ แต่ข้างบนเนี่ยไม่ได้ไปหาอยู่แต่แถวนี้แหละ
ทางไหนคะ
ข้างบนนู่นน่ะไม่ได้หานะหาอยู่ตรง
ดีกว่าเพราะว่าตรงนู้นมันไม่ค่อยนี่
เหรอ เพราะพอดีเราเดินลงมาจากทางนี้ไง แล้วก็เลยหาแต่ เราก็เลยวนอยู่แต่ตรงเนี้ยไม่ได้ไปไหนหรอก
แถวนี้มันโอเคกว่า
มันอ้วนใช่ไหม
ค่ะมันอ้วนกว่าทางโน้นมันผอมแล้วก็คนส่วนมากคนเขาลงมา
เขาลงเขาก็จะลงตรงนั้นพอดีเราเดินลงมาจากตรงคันคูตรงเนี้ย
แล้วก็เอาตรงนั้นเสร็จเขาก็หนีแล้ว
เออ เราก็เลยวนๆอยู่แถวนี้แล้วก็ไม่ได้ไปไหนอะ แต่ดอกอ้วนอ้วนเนาะ
เดินไปเดินมาก็มัน
เดินไปเดินมาก็เจออยู่ก็เดินก็เจออยู่ดี <laughs> เขาบอกว่ามันมีอีกป่าหนึ่งนะอยู่ตรงไหนอะ
ที่มาจาก ไม่เคยเห็น
เออมาจากเออ จริงๆแล้วมาจากแฟรงก์เฟิร์ต
อ๋อเหรอ
จ้าแต่ว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้ไง มาหาเพื่อน
อย่าเพราะว่าหนูว่าหนูไม่เคยเห็น
เพื่อนเพื่อนบอกให้มาเก็บก็เลย เออ ตะกร้าตะเกียก็ไม่มีเอาถุงมาใส่ เพื่อนเพื่อนบอกว่าเออมาเลยเนี่ยมันมี Sparkel นะลองไปเก็บดู
ถ้าไม่กลัวหนูก็ไม่กลัวไอ้เนี่ย
ไม่กลัว กลัว
มาลงแมลงพวกฝรั่งก็ไม่มาหรอก
ใช่ไหมดูที่เนี่ยไม่ใช่ลูกคนแล้วเนี่ยลูกหมาเลยมอมเขาละคอกเลย
คนไทยเราสู้
โอ้ยนี่
เดินมาโดนแล้ว
เดินไปเดินมาก็ มันก็เก็บไม่หมดหรอกน้องจริงๆก็ นี่อีกดอกหนึ่ง ขึ้นมา แต่ว่า ยิ่งเดินมันก็ยิ่งเจอเนาะ <laughs> ยิ่งเดินมันก็ยิ่งเจอ
ใช่
วันนั้น ยิ่งเดินก็ยิ่งเจอยิ่งเดินก็ยิ่งมัน ตามอารมณ์
นะ อยู่ใกล้ๆกัน
<laughs>
ยาวๆอย่างนี้พี่เอาไหม
ไหน
อย่างเงี้ย
เอา ผัดน้ำมันหอยอร่อยนะพี่ว่าเออ
เนาะ บางคนเขาไม่เอาพี่แต่ถ้าคนแถวนี้เขาไม่เอาแต่นี่หนูไปฝากเพื่อนหนูจะเลือกทุกอย่างมันไม่ได้ไงพี่
เอา อ่อน อ่อนอ่อนกินหมด
เพราะว่า
เพราะมันไม่ได้
ถ้าเลือกเยอะหนูก็
ก็เสียเวลาเนาะ
เสียเวลาหนู
เก็บไปเถอะอ่อนๆน่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยกินหมดเลย เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ
บางคนนะพี่อย่างเงี้ยเขาเอาไป เลิกกินกับส้มตำเขาว่านะ
ใช่ใช่พี่นาเขาก็ยังบอกเลย ว่ากินอ่อนๆ
เป็นป่าเขาเราต้องเอาให้หมด
เอาให้หมด นั่นยืนมองตาขวางแล้วโอ้ยกลับแล้วร้อน
เอา
เอาเลยจิ้มจุ่มจุ่มเอาเลย
กลับแล้วเหรอ
จ้าจะกลับแล้วแกก็รอนานแล้วเนาะพี่มาตั้งแต่8 โมงเด้
นะ
เออนี่
ก็เงยๆอยู่คนเดียว
ใช่ ก้มๆเงยๆอยู่
พี่ต้องไปหาพี่นาอีกใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะแวะไปหาแกอีกหน่อยนะ
พี่กลับไปทางโน้นเหรอ
กลับไปทางนั้นแหละ
โอเคจ้ะพี่วันหน้าเจอกันนะ
จ้า ไม่ได้อาจจะมาอีกถ้ามีเวลาแต่เขาเก็บกันได้ถึงตอนไหนอะ
เดือนนี้ยังเก็บได้จ้ะพี่
แต่เดือนหน้าหมดแล้วใช่ไหม
เดือนหน้าก็ ถ้ามาเล่นกับพี่นาก็แต่ท่านตั้งใจมาเก็บก็ไม่สนับสนุน
อ๋อ
เดือนหน้านะ
จ้า
แต่ถ้าว่ามาเที่ยวอยู่แล้วก็แวะมา เดือนหน้ามันก็จางดอกมันก็จางหมดแล้ว
อ๋อนี่มันก็อีกแค่อาทิตย์เดียวเนาะ
นี่มันก็เริ่มจาง
มันก็เริ่มจางแล้วแหละ นี่ขนาดจางๆนะเนี่ย
แต่ยังไงก็ถ้ามาแล้วก็แวะมาดูแหละ
จ้ะ
ต้นพูดไม่ได้แต่มันยังมีใช่ไหม
ถ้าแต่พี่นาเขาบอกว่าถ้าฝนตกอะมันจะขึ้นดีเขาบอกงี้
เราก็เก็บจนมันเก็บไม่ได้นั่นแหละพี่
ใช่ เฮ้อ เอาไว้เจอกันเนาะ
โอเคนะพี่
ถ้าไปแฟรงก์เฟิร์ตก็
ห้ามนะพี่นะ
จ้า ถ้าไปแฟรงก์เฟิร์ตก็หาได้นะ
พี่อยู่ไหนอยู่แฟรงก์เฟิร์ตเหรอ
จ้าอยู่ในเมืองเลย
โอ้จริงเหรอ เดี๋ยวจะว่า
<laughs> ถ้าไม่คุยก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพื่อนกับพี่นาใช่ไหมอะ
ใช่
อ๋อ
เห็นใครคุยหมด มันไม่ค่อยเหมือนพี่ว่าบางคนเขาไม่อยากคุย
เขาไม่อยากคุย
มีโอกาสไปทั้งวันเลยกับพี่นา ถ้าไปแฟรงก์เฟิร์ตนี่มันต้องไปทั้งวันนะพี่
ใช่ไปค้างก็ได้
ค้างไม่เชื่อแต่ว่าเพราะว่าถ้าไปเที่ยว เดินเล่นแล้วก็เย็นเย็นกลับ
เออได้
ไปสักเที่ยงอย่างเงี้ยเย็นเย็นกลับ
ใช่ถ้ามีรถเองอะโอเค
หนูขับรถได้จ้ะพี่
เออดีจังเลย
ไม่ค่อยแต่ว่าก็ครอบครัวนั่นแหละนะตอนเย็นหนูก็
จังว่า
แต่หนูก็เพลีย แต่ถ้าครั้งก็ไม่ไปอย่างเงี้ยไง
ถ้าคนถ้าเราทำงานก็
บางทีมันก็ต้องเป็นหนี้สินนะ
ใช่ถูกต้อง จริงๆไปอยู่แฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ค่อยนั่นนะ ไม่ค่อยมีเวลาหรอกทำงานทำงาน
ใช่ไหม
งานนี่เยอะจริง
ที่ทำงานที่หนูทำงานที่โรงพยาบาล
ๆไม่พี่ทำงานที่โรงแรม
ถ้าโรงแรมเยอะ
งานมันเยอะ
เนี่ย หนูทำงานที่โรงก็ไอก็เหมือนทำความสะอาดแหละพี่แต่พวกหนูทำเตียงไง
อะโซ
หนูก็พูดโม้ไปงั้นแหละนักวิจัยนั่งวิจัยฝุ่นไงพี่
ที่เขาอันนั้นใช่ไหมที่เขาไอ้ทำอันนั้นใช่ไหม
ที่ว่าลูกน้องพี่นาคนนึงอะนะ
ที่ทำอะไรวะเดี๋ยว เตียงผ่าตัดหรือปะ ใช่ไหมมันมีเพื่อนที่เขาแบบว่าเตรียมเตียงผ่าตัดพอเวลาเขาผ่าเสร็จแล้วก็เก็บอะไรงี้ไหม
เออ อันนั้นคนทำความสะอาดจ้ะพี่
ใช่ไหม อันนั้นเหรอ
แต่ว่าพวกหนูอยู่ แผนกเตียงก็คือจะเปลี่ยน
ผ้าปู
ที่นอน
อ่า
แต่เฉพาะคนไข้ที่ย้ายออกนะ
อ๋อโอเคโอเค
บ้านแล้ว พวกหนูนะ
โอเค
แต่ถ้าคนไข้อยู่พยาบาลต้องเปลี่ยนเอง
อะโซโอเคเออเออเข้าใจเข้าใจ อ๋อ
คือ
ไป กลับ
เป็นสัดเป็นส่วนไป
อืม
ก็โอเค
ทำไงได้มาก็ต้องท
แต่เราไม่มีงานทำจากพี่
ำงานทำความสะอาดที่หาง่ายที่สุดแล้วในเมีย
พูดถูก
<laughs> ใช่ไหม
แต่คนอยากได้เรา
ใช่คนไทยขยัน
เอาขยันจริงนะ
และ คนไทยขยันแล้วก็รับผิดชอบด้วยนะ โอ้ย
อ้าวพี่คิดดูทานไปก็มาทำงานอ่ะ
เออปวดหัวเล็กปวดหัวน้อยเราก็ทำ นี่คือผลงานของเรานะคะ อันนี้ผลงานของคลิปที่สองนะเพื่อนๆ คลิปที่สองเนาะ